สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนสายๆฝั่งเยอรมันนะคะ วันนี้นะคะออยเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ พอดีว่าออยได้พริกแดงมานะ ก็คือเตรียมเก็บเสบียงนะคะ หน้าหนาวนะคะ ทุกคนก็คือออยไปได้พริกแดงมาจากพี่คนไทยนะ สั่งพี่คนไทยมากิโลนึงแล้วมันเยอะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งออยทำเอาไว้แล้วมันหมดนะคะ ก็คือพริกแดงตำกับ กระเทียมนะคะ ทุกคนออยจะทำเก็บแช่แข็งเอาไว้กินนะคะ ก็เมื่อปีที่แล้วออยทำเอาไว้น่ะมันก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะจะหมดแล้วนะคะ ก็คงจะไม่รอดถึงหน้าหนาวแน่นอนนะคะ ทุกคนเราก็เลยสั่งพี่คนไทยเข้ามานะคะ แล้วก็เอามาทำนะคะ แต่ส่วนวิธีการทำวิธีการเก็บนั้นน่ะทำแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าออยทำแบบไหนนะคะ ซึ่งออยทำแบบนี้มา4 ปีแล้วนะเกือบ4 ปีแล้วที่มาอยู่เยอรมันนะคะออยก็ใช้วิธีนี้ทำวิธีนี้มาโดยตลอดตำกระเทียมกับพริกเนี่ยเราทำเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ผัดกะเพราทำน้ำพริกนะคะ เป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรพวกนี้ได้นะคะ หรือว่าเอาไปใส่ยำก็ได้นะคะ ทุกคนก็คือเราทำการทำของออยกันเลยนะคะ รับรองว่ามันรสชาติยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดีมากๆนะคะ ทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลบ้านหรือว่าเพื่อนคนไทยที่ปลูกพริกแล้วมันเยอะกินไม่ทันนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกันนะคะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นถุงของเมื่อปีที่แล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะออยก็ เดี๋ยวออยให้ดูข้างในนะ ที่ว่าเราแช่แข็งไว้นะ เหลือถุงสุดท้ายเลยนะคะพริกแดงเนาะเฮ้ย2ถุงสินี่นะคะ นี่นะที่ออยเก็บเอาไว้นะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ทุกคน พริกเขียวก็สามารถทำได้เหมือนกันนะพริกเขียวตำกับกระเทียมนะ เราไว้ทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดได้นะเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนเป็นพริกเขียวเนาะ นี่นะคะออยก็ทำเอาไว้แบบนี้นะ ให้ดูนะของปีที่แล้วนะคะ ก็จะหมดเหมือนกันนะคะพริกเขียว เดี๋ยวคงต้องได้ตำเอาไว้อีกเหมือนกันนะ อันนี้นะคะ ทุกคนออยก็จะแบ่งเอาไปใช้นะคะ เพราะว่ามันเยอะไปนะคะ มันจะเผ็ดเกินไปนะ ลูกสาวออยจะไม่กินเผ็ดเนาะออยก็จะ หักครึ่งนะคะ พอมันแข็งแล้วอ่ะมันสามารถหักครึ่งได้นะ เดี๋ยวออยทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ อันนี้ถุงมันแตกค่ะ ทุกคนนี่เนาะ เราจะใส่ไว้แบบนี้เลย ไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะเป็นแบบนี้เนาะ พอมันแข็งมันเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้ เวลาจะใช้มันเยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราก็ใช้มีดนะคะ ตัดออกเลยนะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็เอาไปผัดได้ปกติเลยนะคะ ทุกคน อันส่วนที่เหลือเราก็ ใส่ถุงแช่แข็งกลับลงไปนะ เพื่อที่จะใช้ในครั้งต่อไปนะคะ ทุกคนนี่นะ พอมันแข็งแล้วมันก็เป็นชิ้นของใครของมันเลยนะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่างนี้ เราก็หยิบออกมาใช้ได้เลยนะ เวลาเราจะใช้นะนี่คือวิธีการใช้เนาะก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เวลาใช้เนาะ ใส่กลับเข้าไปนะ เพราะว่าอย่างถุงอันนี้ออยทำเยอะใช่ไหมทุกคนมันใหญ่ไปบางทีมันจะเผ็ดเนาะออยก็จะตัดครึ่งนะคะรอให้มันแข็งก่อนเนาะ นี่นะออยก็ใส่ลงไปเลยของปีนี้นะคะ ไล่ลมเข้าออกหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกกระเทียมของเรานะ เอาไว้ผัดกะเพราผัดผัก ผัดอะไรก็ได้นะ ที่เราอยากทำนะทำเป็นน้ำจิ้มก็ได้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้ม ขาหมูได้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เพียงแค่เราตำพริกกับกระเทียมเอาไว้นะแล้วก็มาแบ่งแบบนี้เนาะ นี่นะ อันนี้ก็เป็นของเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วออยก็มาเพิ่มของปีนี้ใส่ลงไปอีกเนาะก็อย่างที่บอกนะเวลาเราใช้พอมันแข็งแล้วเราก็ตัดได้นะตามปริมาณที่เราต้องการที่จะเอามาทำอาหารนะคะ ทุกคนนี่นะคะออยก็เอามาแบ่งปันนะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ออยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะออยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะได้แบ่งปันคนอื่นๆนะคะ ได้รู้วิธีการเก็บพริกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆเนาะนี่นะคะ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ออยก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะ แช่ช่องแข็งเลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถทำอาหารได้หลายอย่างเลยเนาะโอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ